เดี๋ยวภาคประกาศ
น้องเต้ยฟิชชิ่งเมียคนตกปลาพาทัวร์จ้า มื้อนี้เราก็สิพาทุกคนไปลงทะเลจ้าพี่น้อง เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็คือ ทะเลจ้า ฤดูนี้ก็สิเป็นการตกปลา 학꽁치จ้ะ บ้านเราก็สิเอิ้นประมาณปลาสบทงนี่ล่ะ มาฮอดหมายแล้ว อั่น คนก็หลายหลายเดะ คือเก่าเหมือนเดิม หมายมหาชน นายกกำลังแต่งเบ็ดจ้า บ่ได้แต่งหยังหลายดอก เพราะว่าเพิ่นแต่งมาแต่เมื่อคืนแล้วเพิ่นตื่นเต้นแรง ไปบัดนี้เราไปผสมเหยื่อท่า เดี๋ยวสิพาเฮ็ดเหยื่ออ่อยสูตร เอ่อ ลงมนต์ นี่ เหยื่ออ่อย เหยื่ออ่อย เหยื่อแต่ง เหยื่อแต่ง เหยื่อแต่งสูตรเขียว เหยื่อผสมสูตรพิเศษ จักพิเศษหม้องใดติ มื้อนั้นน่ะนะ ผสมแล้วปลาบ่กิน นายโยบอกว่ามันเป็นนำอั่นเตื่อย มันเป็นนำเตื่อยเป็นคนผสมเหยื่อ เพิ่นบ่โทษเจ้าของเด้ ไปตักน้ำมาใส่บัดนี้ เหยื่ออ่อย เหยื่ออ่อย เหยื่ออ่อยสูตรเขียว เหยื่อเขียว อ้าว ใส่น้ำอีก โอ้ยลมแห้งเย็น อืมเรียบร้อย ไป อากาศมุมนั้น นี่ 학꽁치 อ้าว รุดจ่อย แม่ตอนตอนที่วัดตอนนั้นนะเห็นโตมันดิดอ่านั่นน้ำอยู่เห็นโตมันอยู่ แสดงว่าปลามันจะอยู่แถบนอกคุณ ปลาเริ่มมาแล้วโอ้โหขนาดอาจจะชี้ทั้งนั้นแล้วก็เอาขึ้นแล้วเด้ ตัวใหญ่อยู่ใส่ไง 학꽁치เริ่มเข้าแล้ว โอ้ย เริ่มมาแล้ว แดดเริ่มออก ลมแห้งแห้งจ้ะมื้อนี้ หนาว โอ้เพิ่น เพิ่นเอาขึ้น อาจจะชี้แล้วเอาขึ้นเรื่อยอยู่ นี่ของแท้ไหมเนี่ยนายโยโอ้นายโยของแท้ นี่ ฮักกงชีตัวแรกของนายโย จากที่ตามหามาโดนพี่น้องเอ้ย
ขึ้นฟังแล้วขึ้นฟังแล้ว
ฮักกงชี
มาแล้วครับตัวแรก
กำลังเข้าเป็นฝูงเลยอัน อาจจะชี้ฟังนั้นเราก็เอาขึ้นดีอยู่ นี่โอ้กำลังกินกันจ้าละวันเลย นี่ ถุงจะลอยไหมนะถุงขยะ
ออกไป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 
อ๋อ โอ้กำลังเข้าเป็นฝูง จากที่นายโยมาซุ่มซ้อมแอบเบิง อาจจะชี้เพิ่นตกปลา หลายรอบแล้วพี่น้องแห้วกันหลายรอบรอบนี้ละสมใจเพิ่นแล้ว อืม นั่งอยู่นี่ก็ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก หกใหม่จ้ะ หกใหม่หกขั้น แต่หกขั้นระยะนี้ก็วุ่นวายกันอยู่น้องเตยประกาศลงเลยจ้ะพี่น้อง อยากลงเบ็ดอยู่เด้แต่ว่าย่านอุ่นอัวเข้าเจ้า ให้นายโยตกผู้เดียว โอ้ นั่นกะเรือกำลังสิออกไป ตกปลา <laughs> ช่วงนี้ป่ากำลังเข้าเนาะ เจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่า เริ่มสักเจ็ดโมงตอนนี้แปดโมง อาจจะชี้ถ้าฟังนั้นเพิ่นก็เอาขึ้นเรื่อยๆอยู่จ้ะ นี่นายโยหาอีกแล้ว เขาจังงี้ เอาไปแล้วพุ่นน่ะ ตัวแยก นายโยเอาลงมาเมื่อกี้แมวจอบคาบปั๊บ ให้อาหารแมว
ญาติป่า
อืม ตัวนี้ไม่พลาดนะ
ตุ้มเลยครับ yes โอ้
ได้เวลา ก็สิกลับบ้านละ สิพาทุกคนมาเบิ่งผลงานนายโย กับน้าเป้วันนี้ นี่สวยงามอยู่ มื้อนี้ได้ทั้งเบิดยี่สิบห้าตัว มีแต่ใส่ใหญ่ๆตัวงามๆเลยจ้า